แบมแบมแล้วก็ลิซ่านะคะทำกองถ่ายมินนี่ g idle ค่ะคึกคื้นกันทั้งกองถ่ายเลยนะคะ โดยล่าสุดค่ะมินนี่ค่ะเธอได้มาให้สัมภาษณ์นะคะใน The Standard Pop ค่ะเล่าถึงโมเมนต์นะคะที่เพื่อนๆของเธอนะคะอย่างแบมแบมแล้วก็ลิซ่าเนี่ยที่มีการส่งรถฟู้ดทรัคนะคะไป support เธอถึงกลางกองถ่ายค่ะ เธอก็บอกว่าช่วงนั้นนะคะที่กองถ่ายเนี่ยคึกคื้นกันมากเลยค่ะ เพราะว่าเราก็ถ่ายกันที่กองใช่ไหมเราก็ถ่ายกันทั้งวันค่ะ พอมีรถฟู้ดทรัคนะคะของเพื่อนๆของเธอเนี่ยมาส่งให้นะทุกคนก็เลยแบบว่าอารมณ์ดีค่ะ มี energy กันแบบล้นเหลือเลยนะคะ โดยเธอค่ะเล่าว่านะคะพี่ๆ staff แล้วก็ผู้กำกับค่ะก็จะนั่งดื่มกินกาแฟกันแบบ enjoy มากๆค่ะ แล้วก็มีขนมให้ทานกันทั้งวันเลยนะคะ ซึ่งดูจากที่เธอเล่านั้นนะคะ ก็เธอเองค่ะก็มีความสุขมากๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งสุดท้ายค่ะเธอก็มีการขอบคุณนะคะทั้งแบมแบมแล้วก็ลิซ่าเนาะที่ส่งรถฟู้ดทรัคไปให้กับเธออีกด้วยนะคะ ซึ่งก็เป็นความรู้สึกดีๆเนาะที่เห็นพวกเขานะคะ support ซึ่งกันและกันค่ะ เป็นคนไทยด้วยกันแล้วก็ไม่เคยทิ้งกันเลยนะคะ และถ้าใครเนี่ยอยากจะดูคลิปแบบเต็มๆนะคะ ของเธอที่ให้สัมภาษณ์นะ เดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์ปักหมุดเอาไว้ที่คอมเมนต์แรกให้นะคะ ซึ่งเธอนะคะก็มีมาเล่านะคะเรื่องราวของเธอนะ แล้วก็การกลับมาโปรโมทในประเทศไทยอีกด้วยนะคะ ส่วนช่วงที่มีการเล่าถึงแบมแบมแล้วก็ลิซ่าเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณนาทีที่ 7 นิดๆนะอ่ะก็มาเล่าสู่กันฟังค่ะ เป็นโมเมนต์ที่ดีค่ะ เห็นเธอเล่าด้วยความแบบว่าโอ้มีความสุขจริงๆเลยนะ ก็เลยเอามาฝากแล้วกันนะคะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า